ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Henry Channel นะคะทุกคนทาดาวันนี้นะคะพิงจะพาทุกคนมาปั่นจักรยานในหมู่บ้านนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คือเราออกมาข้างนอกแล้วจะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเราพาทุกคนปั่นจักรยานกลับบ้านกันเลย ไปกันเลยยูฮู ตั้งกล้องคือมันตั้งตรงเนี้ยแล้วมันจะเห็นสายอ่ะ เอวถือเด้ง นี่มันเห็นสาย มันเห็นสายอะค่ะ มานี้ ไปทุกคน ไปดีกว่า ใส่แมสก่อนนะคะ ป้องกัน Let's go today Let's go today ไป ยังไม่ทันไปไหนกล้องก็ตกแล้วค่ะทุกคน เราจะแวะถ่ายรูป ค่อยๆไปค่ะ ไอ้เฉียบเจี๊ยบ ไอ้
ไปวัดไหม
ฮะ ไม่ ตรงนี้มันคือเนินแล้วมันต้องแบบ
ต้องจอด อ๋อ อันนี้มันหลุดมาเนี่ย อ่ะหนูไปปั่นดิ
แป๊บนึงนะทุกคนพี่ขอขึ้นเนินก่อน
เนี่ย
จักรยานพังทุกคน
เดี๋ ยวไปเอาตัวเนี้ยรัดขึงไว้เนี่ย แล้วมันก็จะอยู่ขี่ได้
ไหน
นี่ไงคะเนี่ยมันตกลงมาค่ะ มันหัก
จักรยานพังแล้วครับ
ไม่พังค่ะ
ตลก
แค่ตัวบางโคลน
หยุด จะไม่ได้นะ คือแบบ โอเคทุกคนเรากลับบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอทำจักรยานเสร็จก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาสักครู่สักแป๊บนะคะ ปิดไม่ได้ ตอนนี้จักรยานซ่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้คือแบบปิดกล้องก็ไม่ทันมันจะพังทุกอย่างเลยหรอ ก็เลยแบบ A few moments later นะคะ A few moments later บอกมาทะเลเลย ไปกันเลย เด้งเด้ง อ๋อ ดูได้เลยนะ เอฟเด้งเด้งเด้ง จะเดินแบบโซซัสโซเซนะคะ อุ้ยจ้า ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะมีคนอยากดูบ้านว่าเป็นบ้านใหญ่ขนาด นี้ก็จะเป็น คุณหมานะคะ คุณหมาแล้วก็คุณแม่นะคล้องจองกันเลย
อันไหนหมา อันนี้หมา
อันนี้คุณหมาอันนี้คุณแม่ คุณพ่อหมานี่ ทุกคนตกใจงูอ่ะ ตกใจคิดว่าตัวอะไร แล้วบ้านทำไมเธอไม่รู้ทำไงดี หรือแค่จะสนใจแค่แบบนี้ เอง
ยากไม่มีอะไรยาก
เธอทำฉัน ให้สาแก่ใจ เธอทำให้ใจฉันละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก จะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะ <laughs> ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ใช่โฟกัสหน้าไปหน่อยอ่ะ
อ่ะลองปั่นใหม่
โอเคเราปั่นกันดีกว่า สปุ๊บปุ๊บนี่ มาแบบนี้ชิกิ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 
ไม่รู้มันกระดกไปทางด้านหน้าหรือเปล่าอ่ะลองปั่นดู สิจะได้ดูว่ามีเสียงดังไหมอะค่ะ
My name is Jaja.
เอาดัง หนักกว่าเดิมไหนเราหนูลองปั่นสิลูก
ดังกว่าเดิมอีกแม่
โอเค
<laughs> อยากจะบอกว่าพังแล้วจ้า แม่ทำอะไรกับฉันก็ไม่รู้ รีบไปรีบไปสิ แค่เจอเอาหน้า ฉันกัน ก็จะไม่รู้ว่าฉันจะเจอ ใครดี ก็แอบมองว่าฉันต้อง มาซะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคน เราจะพาทุกคนไปดู EP 2 นะ
ลูกมา
คะเดี๋ยว EP 2 ของเราก็คือเราจะ เดี๋ยวไปต่อ EP 2 กันเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อ่ะ
เฮ้ ยังไม่ไปนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยว เราจะมาดู EP 2 กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ปุ๊บเดี๋ยวรอ EP 2 EP 2ค่ะ